และฮุนเซนจะรบกับเราแน่ๆครั้งที่3แต่ต้องรบตอนที่เราอ่อนแอสมมติตั้งรัฐบาลตั้งไม่ได้หรือตั้งได้ในรัฐบาลที่เกิดม็อบขึ้นมาอีกเขาก็ล่อเราตอนนั้นแหละ
มันมีกกตอยู่สองท่านที่ครบวาระแล้ว แล้วกำลังสรรหากกตคนใหม่อยู่เป็นผมเป็นท่านสองท่านนั้นผมก็ไม่เอาแล้ว
ก็ไม่กล้า
ทั้งหลายทั้งปวงในผมมองว่าทางกองทัพต้องการให้มันผ่านพ้นการเลือกตั้ง
อืม
นะนี่ผมมองอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดฝั่งโน้นเกิดบ้าระห่ำเพราะว่าผู้นำเขาออกมาหมดเป็นแผงเลยนะทั้ง สมเด็จ เจ้านโรดมทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตทั้งรัฐมนตรี
ทั้งเจ้าทั้งนักการเมืองของเขามาหมดมาทั้งแผง
มาหมด มายื่นข้อเสนอยื่นเงื่อนไขต่างๆว่าถ้าต้องการสันติภาพต้องอย่างนี้ต้องคืนพรมแดนต้องคืนเขตแดนต้องคืนปราสาทโน่นนี่นั่น
ต้องเปิดด่าน
ต้องรื้อรั้วรื้อกำแพงเอาคอนเทนเนอร์ออกต้องเปิดด่าน
ญี่ปุ่นก็มาอะไรก็มา
และขอเงิน ต่างๆนี่ คือผมพูดตรงๆครับทั้งหมดเนี่ยข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยนะ คุณจะรู้คำตอบเลยว่า no
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เขารู้อยู่แล้วคำตอบนี้เขารู้แต่เขาต้องการยื่นเพื่อให้เป็นเงื่อนไขว่า มึงไม่ให้กูเดี๋ยวเจอกัน
อืม
ภาษาง่ายๆนะ
ค่ะมันเหมือนเป็นการต่อรองไหมคะว่าเราใกล้เลือกตั้งอยากเลือกตั้งใช่ไหม
ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นการส่งสัญญาณถึงรัฐบาลหน้า
ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาเองเนี่ย รู้ดีว่าเจรจากับรัฐบาลแบบไหนเนี่ยง่ายที่สุด
ค่ะ
ตั้งเงื่อนไขไว้ก่อนพอสมมุตินะคะมองในทาง positive ที่สุดก็คือว่าพอหลังเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเจอรัฐบาลชุดใดแต่ถ้าเกิดเจอรัฐบาลอีกชุดหนึ่งก็อาจจะเจรจายากเจอรัฐบาลอีกชุดหนึ่งก็อาจจะเจรจาง่าย
ค่ะ
เจอรัฐบาลหลานฮุนเซนก็อาจจะเจรจาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะวาง คือหลายๆเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนที่เขาจะทำศึกกับเราเนี่ยรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบใดก็ตามแต่เขาจะเริ่มแบบนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
เขาไม่ใช่ว่าจู่ๆทำเขาเริ่มมาก่อนขุดคูเล็ตทำพื้นที่เพาะทำอะไรต่างๆเข้าไปนอนอยู่ ในรูหนูเนี่ยคือทำมาเป็นปีๆ2 ปีกว่าเราจะมารู้ตัวอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้คือยุทธศาสตร์ของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นกรณีนี้ก็เช่นกันดิฉันคิดว่าเขาปูพื้นกรุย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 มาเสร็จแล้วปุ๊บ พอได้รัฐบาลปั้งเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเขาต้องยื่นเงื่อนไขพวกนี้มาในรัฐบาลที่เขาจะพูดง่ายหรือว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดก็ตาม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะกลายเป็นคือเขาเล่นการเมือง ในประเทศเราอยู่แล้วอะเพราะเขารู้ดีเขามีประสบการณ์ฮุนเซนเนี่ยวางแผนการเมืองเขามาตั้ง 30-40 ปีอะเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนไหนก็ตามแต่หลังการเลือกตั้งครั้งนี้อะทุกคนมือใหม่หมดเลยถ้าเกิดจะต้อง
ค่ะ
ไปเขาเรียกว่าต่อกรกับฮุนเซน
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขมรเนี่ยตัวจริงคือฮุนเซนแล้วก็และเจ้าออกมาก็ตามคำสั่งฮุนเซนเจ้าเขมรที่ออกมาตอนนี้ตามคำสั่งฮุนเซนปกติให้ไปฟ้อนก็ไปฟ้อนให้มาพูดก็มาพูดเพราะฉะนั้นก็คือดังนั้นก็เช่นกันดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเราไม่ควรดูเบาและขณะเดียวกันทุกครั้งเนี่ย เวลาไม่ว่าถ้าเกิดถามอีกว่า แล้วมันจะก่อนหรือว่ามันจะหลังเลือกตั้งถ้าเกิดเขาจะล่อใช่ไหมคะฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจประเทศเราหรอกเขาสนใจว่าเขาต้องเปิดด่านเพราะตอนนี้เขาจะตายกันอยู่แล้วในประเทศอ่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็ไปเอาญี่ปุ่นมาเป็นองค์ประกอบโดยเฉพาะพวกภาคเอกชนญี่ปุ่นตอนนี้ก็ขึ้นมาร้องละ
อืม
และฮุนเซนจะรบกับเราแน่ๆครั้งที่3แต่ต้องรบตอนที่เราอ่อนแอ
ค่ะแล้วตอนไหนล่ะก่อนหรือหลังเลือกตั้งถ้าขีดเส้นวันเลือกตั้งพี่
ถ้าเราอ่อนแอตอนก่อนเลือกตั้งมันก็ล่อตอนก่อนเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดเราอ่อนแอหลังเลือกตั้งว่าเป็นรัฐบาลอ่อนแอไหมยังไงมันก็ล่อตอนหลังเลือกตั้ง
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าภายในประเทศของเรามีความขัดแย้งกันสมมติ ตั้งรัฐบาลตั้งไม่ได้หรือตั้งได้ในรัฐบาลที่เกิดม็อบขึ้นมาอีกเขาก็ล่อเราตอนนั้นแหละ
อาจารย์พิชญ์มองว่ามันจะมีผลก่อนหรือหลังเลือกตั้งในมุมของอาจารย์นะคะ
คือสักสองมุมนะครับไม่ได้มีอะไรเห็นต่างทั้งหมดเพียงว่าเพิ่มอีกมุมว่า มันมีทั้งในเรื่องการทหารที่ได้คุยกันไปใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ ผมก็อ่านสัญญาแล้วก็อาจจะมันก็ย้อนแย้งอยู่ในตัวใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเขาเริ่ม ประเด็นเหล่านี้เนี่ยอธิบายง่ายๆมันก็ไปเข้าทางพรรคสีน้ำเงินน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเขา
กระแสชาตินิยม
กระแสชาตินิยมมันเป็นกระแสหลักก็แปลว่าเขาอยากจะลุย กับสีน้ำเงินนะเพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เนี่ยสีน้ำเงินมันต้องขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องไปเจอรัฐบาลสีน้ำเงินซึ่งก็เป็นรัฐบาลที่บอมเขามาแล้ว
อ๋อมันก็เลยดูย้อนแย้ง
มันก็เลยดูย้อนแย้งสัญญาณเว้นแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เป็นระบบขนาดนั้น
อืม
ซึ่งตามที่วิทยากรทั้งสองท่านพูดผมก็คิดว่า เขาเป็นคนวางแผนเยอะไงผมก็เลยไม่แน่ใจแต่ระยะสั้นที่สุดสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือว่า มันจะมีผลในเรื่องความวุ่นวายในประเทศเราก่อนอันนี้ก่อนในแง่ว่าการเลือกตั้งมันจะทำสำเร็จไหมแล้วมันจะไปขัดหรือมันจะไปเจอกับการตีความเรื่องของการนับคะแนนแล้วก็มันจะมีผลทำให้การเลือกตั้งของเราทั้งประเทศทำได้หรือเปล่าถ้ามันมีกรณีที่เกิดหน่วยเลือกตั้งบางหน่วยเนี่ย
อ๋อ
เกิดจัดเลือกตั้งไม่ได้วันนั้นซึ่งต่อให้เราเชื่อว่าเราคิดอย่างนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่กกต.มันก็อยู่ที่ศาลใช่ไหมครับว่าเขาจะตีความยังไงแล้ว
ค่ะ
ไอ้แรงกดดันทางการเมืองส่วนนี้มันก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกจากตอนนี้ซึ่งการเมืองมันก็แบบหายใจรดต้นคอกันทุกฝ่ายครับ
อืม คำถามเขาจะทำในวันเลือกตั้งเพื่อให้เราเลื่อนการเลือกตั้งไหมในมุมของแต่ละท่าน
ผมสมมติฐานของผมนะ ถ้าวันนี้เขาประเมินว่าภูมิใจไทยชนะเลือกตั้งได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะเอาแค่นี้ก่อนนะ ถามว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เขาจะเจรจาข้อเสนอข้อเงื่อนไขที่เขาตั้งมาเนี่ยจะสำเร็จไหมในเมื่อภูมิใจไทยหาเสียงมาตลอดนะครับไม่เปิดด่านไม่คืนดินแดน
ไม่เปิดด่าน
ค่ะ
นี่ผมใช้ข้อ2ข้อนี้นะสุดท้ายเขาจะยอมไม่ยอมไม่รู้นะหมายถึง ท่านอนุทินนะ
ที่เขาหาเสียง
นะ ปัญหาถ้าเขาประเมินว่าเป็นอย่างนี้เขาอาจจะ ล้มเลือกตั้ง ไม่ให้มีการเลือกตั้งยิงมันเข้ามานะครับยิงมันเข้ามาถามว่ากฎหมายเราเปิดช่องไหมว่า ถ้าวันนี้มีการสู้รบตามแนวชายแดนไม่สามารถให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ซึ่งเดิมทีเราเคยมีความรู้กันนะว่ากฎหมายบอกว่าต้องทำการเลือกตั้งในวันเดียวให้เสร็จสิ้นในวันเดียวถ้าสมมติทำไม่ได้นะครับแล้วมันไม่ใช่เหตุปกติพูดง่ายๆไม่ใช่ม็อบไม่ใช่จลาจลไม่ใช่ น้ำท่วม แผ่นดินไหวอะไรอย่างนี้นะครับแต่นี่มันเกิดตลอดแนวชายแดนสมมติอย่างน้อยสุดอีสานใต้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ กกต.อาจจะบอกว่ามาตรา102สามารถเลื่อนการเลือกตั้งหรือจัดการเลือกตั้งใหม่หรือให้มีการ ให้การเลือกตั้งทั้งแนวชายแดนไปจัดอีกวันหนึ่งก็ได้ผมก็มั่นใจครับว่ามีมือดีฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าทำผิดรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับอันนี้ความเชื่อของผมนะ แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลนี้ต้องยืดออกไปแล้วเลือกตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่ามุมมันจะเป็นยังไงถ้าเลื่อนการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลรักษาการเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะ ทุกอย่างไปขึ้นกับอะไรก็ไม่รู้อะ พระสยามเทวาธิราชนะนี่
แต่จริงๆมันเคยมีฎีกาอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมีโอกาสมากๆที่จะมีความเป็นไปได้ก็คือว่า มันเคยมีฎีกามาจากศาลเพราะตอนที่มีคนร้องตอนที่มันมีการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ย ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็คือว่าถ้าหากเนี่ย การเลือกตั้งนะคะไม่สามารถทำพร้อมกัน
ค่ะ
ได้ทั้งประเทศ
ในวันเดียวกัน
ในวันเดียวกันจะต้องทำการเลื่อน เพราะว่าสิทธิ์ของประชาชนหนึ่งคนต้องเท่ากับสิทธิ์ของประชาชนที่เหลือสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งจะล่วงล้ำก้ำเกินกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสิทธิ์ของประชาชนที่ชายแดนเนี่ยเท่ากับประชาชนในกรุงเทพดังนั้นประชาชนกรุงเทพจะได้สิทธิ์ในการเลือกไปก่อนไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องสิทธิ์ต้องเท่ากันนี่คือตามระบอบ และตามภายใต้รัฐธรรมนูญและกติกาการเลือกตั้งคือทุกอย่างต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดกกต.บอกว่าเฮ้ยเฉพาะตรงนี้4หน่วยเดี๋ยวฉันเลือกตั้งอีกวันหนึ่งสมมตินะคะประกาศแบบนั้นมั่นใจกกต.ติดคุกแน่
จริงเหรอคะ
คนร้องแน่กกต.ติดคุกแน่นอนเพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย
วันนั้นเมย์มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งท่านก็ยกพรปสสเอา
ค่ะ
ร่างออกมาหน่อยนะคะไม่ใช่ร่างก็คือพรปสสเนี่ยที่ระบุในราชกิจจานุเบกษามาตรา102บอกว่าถ้าการออกเสียงลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งแห่งใดไม่สามารถทำได้จากเหตุจลาจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอย่างอื่นสามารถที่จะให้ประกาศงดลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ให้จัดการเลือกตั้งในการเลือกในเขตเลือกตั้งนั้นโดยเร็วเพราะฉะนั้นอาจารย์สมชัยก็เลยบอกว่าหน่วยเลือกตั้งไหนมีปัญหาก็สามารถที่จะย้ายหน่วยประเด็นแรกนะคะ2ถ้าไม่ย้ายหน่วยก็เลื่อนวันได้ถ้ามีเหตุจำเป็นแล้วหลังจากนั้นให้จัดการเลือกตั้งโดยเร็ว
102 เขียนว่าหน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เขตเลือกตั้งมันคือหน่วยเนี่ยมันเขตหนึ่งมันมีหลายหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับเขาใช้คำว่าหน่วยก็แปลว่าหน่วยนั้นหน่วยเดียว
หน่วยเนี่ยจะต่อประชากรประมาณ500 คน
500 คน
แต่ถ้าเกิดเขตเนี่ยมันจะเป็นประชากรประมาณหลายแสนคนถ้าจังหวัดเนี่ยมันมี3เขต
ใช่
บางจังหวัดที่ตามตะเข็บเนี่ยบางจังหวัดมี3เขตบางจังหวัดมี2เขตถ้าไปทั้งจังหวัดเนี่ยแปลว่า3เขต
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิด3จังหวัดเนี่ยรวมเป็น7เขต
อืม
7เขตเนี่ยก็คูณประชากรไปเลยเขตละประมาณ400,000 คน
เราก็นับเป็นหน่วยได้ไหมคะว่าในหน่วยเลือกตั้งในเขตนั้นมีกี่หน่วยก็ว่าไป
ก็เรื่อง กฎหมายใช้คำว่าหน่วยกฎหมายใช้คำว่าหน่วย
กฎหมายใช้คำว่าหน่วยแต่ถ้าเกิดมันเหตุมันเกิดเป็นเขต คำว่าหน่วยใช้ไม่ได้แล้ว102ใช้ไม่ได้
เราไม่ได้นับว่าสมมติ1เขตสมมติ1เขตมี10หน่วยสมมตินะคะ1 เขตมี10หน่วยเราก็ระบุไงว่า10หน่วยนั้นอะเลื่อนไป
ค่ะ
ได้ไหม
คือเขามี
อันนี้คือการตีความนะครับคือภาษาผมเนี่ยเราต้องตีความโดยเคร่งครัด
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
จะไปตีความ
หลวม
หลวมๆอย่างที่อาจารย์สมชัยว่าหรืออย่างที่พี่เมย์ว่า
อ๋อ นี่เมย์ว่าอันนี้เมย์ว่าค่ะอาจารย์พิษว่ายังไงคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เห็นต่างครับอันนี้มันไม่มีความชัดเจนมันขึ้นกับการตีความดุลพินิจแรงกดดันทางการเมืองด้วยผมไม่แน่ใจนะครับตรงนั้น
ใครเป็นคนต้องตีความคะ
ศาลรัฐธรรมนูญ
อันนี้กรณีมีคนร้อง
ใช่ครับ
และมีคนร้องอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดยังไม่มีคนร้องการบังคับใช้กฎหมายคนที่พิจารณาต้องเป็นกกต.ถูกไหมคะ
กกต.
กกต.พิจารณาใช่ครับแต่ว่ากกต.
ตามกฎหมาย
พิจารณาเสร็จก็มีคนไปฟ้อง
ไปร้อง
ไปร้องกกต.ไง
ศาล
อ๋อ
ว่ากกต.ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
แล้วกกต.จะกล้าไหมล่ะ5 คนเนี่ยจนป่านนี้ไม่รู้ไปชื่อใครมั่งนอกจากแสวงบุญมีที่ฉันรู้จัก <laughs> จะกล้าไหมล่ะเพราะว่าติดคุกนะถ้าทำผิดจากกฎหมายอ่ะ
อ๋อ
เสี่ยงติดคุก
มันมีกกต.อยู่สองท่านที่ครบวาระแล้วแล้วกำลังสรรหากกต.คนใหม่อยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีการสวมตำแหน่งกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผมเป็นท่านสองท่านนั้นผมก็ไม่เอาแล้ว
ก็ไม่กล้า
งดออกเสียง
<laughs> ผมไม่เอาแล้ว
คือแต่อย่างนี้ถ้าเกิดสองท่านพูดแบบนี้มันยังมีกฎหมายรัฐธรรมนูญที่บอกว่ามาตรา104ที่บอกว่าถ้ามีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้เป็นเหตุให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งตามวันที่กำหนดเนี่ยนะคะให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน30วันนับตั้งแต่เหตุดังกล่าวสิ้นสุดลงนั่นหมายความว่าเลื่อนทั้งประเทศ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่
ถูกต้อง
โอกาสที่จะเป็นไปได้คือเลื่อนทั้งประเทศ
ต้องเลือกทั้งคือปัญหาของผมเนี่ยที่ผมตั้งคำถามไว้ในใจตุ๊กตาในใจนะถ้าเกิดการสู้รบมันเกิน30วันล่ะ ไอ้มาตรานี้แหละ
ก็นับตั้งแต่วันดังกล่าวสิ้นสุดลงไงคะท่าน ก็คือสมมติสู้รบ30วันก็นับตั้งแต่วันที่หยุดการสู้รบแล้วจัดการเลือกตั้งภายใน30วัน
อันนี้
ถูกไหมคะ
ไม่รู้
ใคร
อันนี้ผมไม่รู้
คือคนประกาศด้วยครับว่าจะสู้รบจบวันไหน
อ่า
ใช่
เช่นหยุดยิงวันไหน
อันนี้มัน
อ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงครับแต่ว่าเอาง่ายๆระยะสั้นๆสมมติไม่ใช่แค่เรื่องนี้เนี่ยเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในการเลือกตั้งเนี่ยจาก track record ของกกต.ชุดนี้เนี่ยนะครับ <laughs> เราก็คาดหวังได้ว่าคงไม่ง่ายครับแล้วก็ คือวิธีการในการเขารับมือกับปัญหาบางทีมัน ไม่มีใคร happy เลยกับการที่เขารับมือกับปัญหาพูดอย่างนี้ดีกว่า